คดีนี้ไปดูไม่ใช่ยามเช้าไม่ใช่ยามค่ำยามไหนไปดู
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พบชายคนหนึ่งไปทำร้ายยาม
คุณยามกำลังหลับยามอยู่แหมก็ยามอ่ะนะพอดึกมันก็ง่วงอ่ะเนอะ อืมอ้าว ทิมเชียว
อืมมึงหลับยามเหรอ
ไม่ โอ้ยหัวสั่นเลย
มึงหลับยามเหรอ เฮ้ยตบกูทำไมเนี่ย มันต้องเถียง
โอ้ยเอาอีกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแค่หลับยามมันเอาถึงตายเลยเหรอไอ้อะไรแล้วแกก็ตีเขาครับจนเขาต้องเรียกตำรวจมาห้ามอะครับมันไม่หยุดครับ
ไปตีเขาทำไมเนี่ย คุณโกรธเคืองอะไรเขาเปล่าเนี่ย
ไม่ได้โกรธก็มันหลับยามอ่ะ
อ๋อคุณเป็นหัวหน้ายาม
ไม่ใช่
อ้าว
อ้าวเฮ้ยคุณเป็นลูกบ้านเห็นเขาหลับก็เลยตีเขา
หัวหน้าก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลูกบ้านก็ไม่ใช่หัวหน้าก็ไม่ใช่แล้วแกเป็นใครวะมาถึงเนี่ยตีเขาเกือบตายเนี่ย
คุณเป็นอะไรเนี่ย
เป็นทหารเกณฑ์เป็นทหารเกณฑ์เป็นทหารเกณฑ์
ทหารเกณฑ์
อดีตอดีต
อดีตทหารเกณฑ์แล้วทำไมมาเกี่ยวอะไรกับตียามหมู่บ้านเขาเนี่ยยังไง
เป็นทหารเกณฑ์แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับคุณไปตีเขาเนี่ย
โอ้โหก็เมื่อก่อนอ่ะผมเป็นทหารเกณฑ์นะ
ยังไงฮะ
ผมเนี่ยได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้มีหน้าที่จัดการในพวกหลับยามใครหลับยามนะผมจะเข้าไปพัวพัวพัวชาร์จอย่างนี้เลย
เออแกคงมือหนักจริงอะนะติดมาในนิสัยเลยอ่ะเห็นใครหลับยามตบหัวตบหัวเลยใช่เหรอวะเนี่ย
แล้ววันนี้ผมเดินผ่านมา เห็นไอ้นี่มันหลับยามอยู่พอดี ตบมันตบมัน
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
เออ
ตื่นแล้ว
ดีโอเคตื่นแล้วก็จบ ว่าแต่มีน้ำไหมน้ำหน่อย
เออจะจะจะน้ำทำอะไรอ่ะ
กินยากินยากินยาขาดยา
ยายาอะไร ฮะ
อืมค่อยชั่วไม่หลับแล้วนะ ดีมากไปแล้ว
เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเอาดูไมเคิลไปแล้วเฮ้ยมันบ้า
คนบ้านตบผม
ถึงกับต้องกินยา
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ เฮ้ยไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไร
พ่อแหวพ่อแหว
เขาหวามั้งไอ้บ้าบ้าบอที่สุดเลยนะคุณยามนะอยู่ดีๆเจอคนบ้าตบหัวตบหัวโอ้โหบ้าว่ะ
ผมมาคนเดียวผมชอบโฉบเฉี่ยว ผมมาคนเดียวชอบโฉบเฉี่ยวไปมา ผมมาคนเดียวผมไม่ใช่คนบ้า แค่มีลีลาคล้ายคนบ้าหน่อยเดียว แค่คล้ายเฉยๆไม่ได้บ้านะ
เขาเนี่ยไปทำร้ายยามไม่ได้รู้จักกับ ผู้ถูกทำร้ายมาก่อนเขาเห็นใครหลับยามไม่ได้ไม่ชอบหลับยามเป็นโรคจิตเคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนเขาเห็นใครหลับยามแล้วก็จะเข้าไปทำร้ายเลย
ดีนะมาเจอยามหลับถ้ามาเจอยามโกรธมีเจ็บ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องไม่ชอบคนหลับยาม